โอ้โห เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
Bitch name Melissa, still I'm going no swish. Shots of rum in the picture. I take the time, get me rich. Got the thought so intact. Dog from ground to the cat. Made a bill from a stack and shit. Got a pill for the bag. Hit that bitch from the back. Say you run with the pack. Miss my face with that shit. You say that you bring the fuck back. Say I'm always so cold. Told the story to know. In the facts that I say, I live in the north of the go. And yeah, I'm so ashamed. Don't run, don't you run. Thinking that you end the shit from access to the gun. Burning in the light from the motherfucking sun. My ways to the stage, told you never fuck.
Part Mugen นะครับคันนี้ เสียงท่อนุ่มๆ แน่นๆ อย่างรออะ คลีนๆนะครับ ครับผม เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของรถกันเลยครับว่า Civic คันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเพื่อแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับผม ครับชื่อชื่อบ๊วยครับผมก็เป็นเจ้าของ
ครับ
Civic FD คันนี้ครับ
ครับ อ๋อ นี่ Civic FD นะครับผม
ครับผม
Civic อ๋อ Civic FD นี่ปีอะไรครับ
อ่าตัวนี้เป็นปีศูนย์เก้าครับเป็นเป็นปีสองพันเก้าตัวตัว
ปี
body เป็นเครื่องพันแปดครับ
อ๋อ อันนี้คือเป็น
อ่า
FD
ใช่เป็นเป็นใช่ครับ
เครื่องพันแปด อ๋อ อันนี้ก็คือเอามาใส่ชุดแต่งนะครับ
ใช่ครับก็
ชุดแต่งเป็นของอะไรครับ
ครับก็จะเป็น part ภายนอกก็จะเป็น Mugen Type R ครับ
อืม
ใช่เป็นงานไฟเบอร์ครับผม
ครับ เป็น Mugen Type R ทั้งคันเลยไหมครับ
ครับก็ ใช่ครับทั้งคันหน้าหลัง
อ๋อ ครับ
ข้างเนี่ยครับ
อ๋อ เดี๋ยวเรามาไล่กันเลยดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเริ่มจากโซนข้างหน้าก่อนเลยครับผม
ครับก็ข้างหน้าจะเป็นฝาโปรง Mugen กระจัง Mugen นะครับกันกระชนหน้าเป็นกระชนหน้าเป็น
ฝากระโปรง Mugen
Type R Mugen จะเหมือนกันแต่ว่า
ครับ
Mugen จะมีลิ้นครับแล้วก็มีไฟ
อืม
beam light ไฟ beam light ที่เจาะออกมาครับเนี่ยครับที่ที่ที่เจาะออกมาตรงนี้
อืม อันไหนครับไฟ อ๋อ
ใช่ครับจะมีจะมีในแคตตาล็อกครับบางบางคันก็มีบางคันก็จะไม่มีครับแต่อันนี้เป็นงานเทียบ
ครับ ครับ อ๋อ
ครับผม
สีรถนี้เป็นสีเดิมเลยใช่ไหมครับ?
ใช่ครับเป็นขาวเดิมโรงงานเลยครับใช่
สีขาว อืม ขาวเดิมนะครับ เราไปดูด้านหลังกันนะครับ อ๋อ มีสเกิร์ต อันนี้มี รอบคันนะครับ เป็น Mugen Type R นะครับผม ไฟท้ายนี่เปลี่ยนด้วยหรือเปล่าฮะ
ไฟท้ายไม่ครับไฟท้ายเป็น minor เป็นแปดเหลี่ยมของเดิมเลยครับใช่เป็นแปดเหลี่ยมของเดิม
อ๋อ ไฟท้ายไมเนอร์แปดเหลี่ยมนะครับ อ๋อ สปอยเลอร์นี่ก็
สปอยเลอร์ Mugen เหมือนกันครับ
Mugen เหมือนกันครับ เป็นชุดเดียวกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าตอนทำตอนแรกก็จะมีของตอนแรกเป็นมือสองบางส่วนนะครับใช่ก็ยังมีกันชนหลังเป็นมือสองเนาะมันก็อาจจะไม่ได้เข้ารูปมากเราไม่ได้เบิกใหม่ใช่มีไม่เข้ารูปนิดนึง
อืม อืม ครับ อ๋อ ครับ
ใช่นะครับ
ยังไม่ได้เก็บงานเนาะ เดี๋ยวเก็บงานหน่อย
ใช่แล้วก็มี diff diffuser หลังนี่ก็จะเป็นของ Mugen Type R เหมือนกันครับ
ครับ อ๋อ อันนี้ไม่ได้เป็นชิ้นเดียวกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมันแยกแยกเป็นสองชิ้นใช่ใช่ใช่
อ๋อ แยกเป็นสองชิ้น สีดำ อืม อันนี้ท่อขนาดประมาณกี่นิ้วครับผม
เอ่อปลายอยู่ประมาณสองนิ้วสองเป็นไส้ตรงครับใช่
อ๋อ ไส้ตรงสองนิ้วสองนะครับ
ใช่ครับ
เสียงก็ไม่ดังมากเนาะ จากที่ฟังเมื่อกี้เสียงแน่นๆเลย
ครับ ใช่ก็ ท่อก็จะมี head ของโปรเดเกอร์ครับปลายก็จะเป็นเลนฮาร์ดไทเทเนียมของของญี่ปุ่นนะครับ
อ๋อ ครับ
อืม
อืม เดี๋ยวดูล้อกันดีกว่า อันนี้เป็นล้อของอะไรฮะ
ล้อก็จะเป็น พี ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ งาน เค เค ครับ
ครับ
กว้าง แปดจุดห้า ออฟ สามสิบสอง ครับผม
อืม
ก็ยางหน้าก็จะเป็น อาร์ วัน อาร์ครับผม
ครับ
แล้วก็ยางหลังจะเป็นโยโก เอ ดี ศูนย์แปด ครับ
อ๋อ ยางหน้ายางหลังนี่ไม่เหมือนกันเนาะ
ไม่เหมือนกันใช่ครับ
ครับ อืมส่วนเบรกนี้ก็
ครับ เบรกเบรกจะเป็นปั๊มของ Odyssey ครับก็
อ๋อ
จะเป็นอันนี้ก็ไปซอล่อง แล้วก็เจาะรูมา
ครับ
แล้วก็ผ้าเบรกผ้าเบรกกูไกครับ ก็ก็คือเบรกเบรก
อืม
Odyssey มันจะใหญ่กว่าของตัว หนึ่งจุดแปด กับตัว สองพัน จานขนาด
ครับ
สามร้อย มิล จานก็จะใหญ่กว่าด้วย
อืม
ประมาณนั้นครับ
ครับ อ๋อ ชุดแต่งนี่แท้เลยใช่ไหมครับ
ไม่แท้ครับ ไม่แท้เป็นเป็นงานไฟเบอร์ครับใช่เป็นงานไฟเบอร์ใช่ครับ
ไม่แท้เหรอฮะ อ๋อ เป็นงานไฟเบอร์เนาะ อืม ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ เฉพาะชุดแต่งรอบคันนี้
อืมถ้าชุดแต่งภายนอกอย่างเดียวก็ประมาณสามหมื่นน่าจะได้อยู่ครับประมาณสองหมื่นกว่าสามหมื่น
อืม ครับ
ครับ
ล้อนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ล้อล้อหมื่นสี่ครับไม่รวมยางประมาณนั้นหมื่นสี่หมื่นห้าครับ
อืม ครับ เบรกอะครับ
เบรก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 ตัวปั๊มไม่แพงครับก็ตัวปั๊มผมผมได้มาถูกผมได้มาประมาณสองพันห้าสองพันประมาณเนี้ยครับ
<chuckles> ครับ อ๋อ ครับ
แต่ว่าจะมีเปลี่ยนผ้าเบรก
ครับ
ขึ้นมา
อืม อันนี้เป็นครอบไฟเลยใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ครับอันนี้อันนี้เป็นกระจกเดิมเลยครับเป็นตัวท็อปใช่ครับเพราะเพราะเพราะถ้าถ้าถ้าเป็นตัวท็อปไอตัวไฟเลี้ยวจะอยู่ที่กระจกมองข้าง
อันนี้เป็นครอบเอ่อ อ๋อ นี่เป็นกระจกเดิม อืม
ถ้าเป็นถ้าเป็นตัวกลางตัวล่างไอตัวไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะอยู่ตรงแก้ม
อ๋อ
ครับใช่
ครับ คิ้วนี่ก็เป็นของ
อันนี้เป็นการสาด Mugen งานเทียบครับ
กันศาสตร์ Mugen อ๋องานเทียบ
ใช่เป็นงานเทียบ
สวยครับ เข้าทรงพอดี
งานเทียบ
มันก็ มันก็คือชุดแต่งมันอะเนาะ เข้าทรงรอบคันพอดีเลย
ใช่ครับเพราะว่าเพราะถ้าถ้าของแท้มันจะโป่งๆแล้วก็สกรีนมันจะไม่ได้เป็นแบบนี้อะครับ
อ๋อ
ใช่
อืม นี่ครับ บ้านสวนเรซซิ่ง
มีเขียน
เดี๋ยวดูข้างในกันนะครับ ขออนุญาตน้องนะครับผม อ่า
ก็จะรกสักหน่อย
ข้างใน โอ้โหนี่เป็นเบาะเดิมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นเบาะเดิมใช่ภายภายในคันนี้เป็นสีเบจครับเป็นออกสีออกครีม
เป็นเบาะหนังนะครับ อืม อ๋อเขาเรียกสีเบจใช่ไหมครับ
ก็ ใช่ครับก็จะมีเกจ
อืม
ซี เอ จี เนาะสามตัว
ครับ
เซ ดี ตัวหนึ่ง
อ๋อ อันนี้เปิดได้ไหมฮะ มีกุญแจ
ได้ได้ได้ครับได้
เดี๋ยวดูไฟหน่อยฮะ
นะครับ เอ่อตสสตาร์ทเลยก็ได้ฮะ
<laughs>
ลองสตาร์ทถึงจะติด
อ๋อ ต้องสตาร์ทนะฮะ
ใช่
อืม โอ้โห ไฟโคตรคมเลยครับ ไฟคมมาก สวยมาก มีเกจนะครับผม
ใช่มีเกจครับแล้วก็แผ่น
สามตัว
แล้วก็ไมค์ก็จะเปลี่ยนจะเปลี่ยนสีแล้วก็เปลี่ยนแผ่นไมค์เป็นแบบ Type R ครับก็จะมีเปลี่ยนสีจอแอร์ด้วย
อืม อ๋อ ครับ
ครับเนี่ยจอแอร์จอแอร์ก็จะเป็นสีแดงเหมือนกัน
อืม ครับ โอ้ไม่ อ๋อ นี่ครับ เปลี่ยนเป็นแผ่น Type R
ใช่ใช่เปลี่ยนเป็นเพราะว่าเพราะเจ้าของเดิมเป็นสีน้ำเงินครับ
อ๋อ
ใช่ใช่ก็เปลี่ยนเป็นสีแดง
โอ้สวยมาก แล้วมี แซด ดี
ใช่
เดี๋ยวผมขอฟังเสียงท่อหน่อยได้ไหมฮะ เดี๋ยวไปฟังเสียงท่อให้น้องเบิ้ลเสียงท่อให้ฟัง
ได้ได้
เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องนะครับ <laughs> โอ้ หล่อมาก หน้าหล่อมากเลย
ครับข้างเครื่องก็แบบเดิมๆเลย
อืม ห้องเครื่องนี้ก็เอาเดิมๆเลยเนาะเป็นเขาเรียกว่า
หมายถึงว่าใช่ ใช่ครับ เป็นตัว
มีแบบไล่นิดหน่อยอย่างงี้เนาะ
ก็จะ
มีจูนมีอะไรไหม
มีจูนครับมี remap มีแคมกองก็เป็นกองผ้านะครับแล้วก็ล้าง
อ๋อ ครับ
test หัวฉีดแค่นี้ครับไม่ได้ทำเยอะมาก
อืมมี มี เอ่อ แคมนี่เป็นของอะไรนะครับ
แคมอิสระครับ
แคมอิสระเนาะ
ใช่ครับ
อืม แคมนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ ของตัวนี้
อ่าแคมถ้าเบิกใหม่ประมาณหกพันประมาณเนี้ยครับ
อ๋อแล้วก็ remap เนาะ
ใช่แคม ใช่ครับก็อย่างอื่นไม่มีอะไรก็เปลี่ยนหัวทงหัวเทียนบ้านๆนะครับ
มีขาดไม่ได้ <laughs> อืม ขาดไม่ได้เลย
ไม่ได้
กล่องแดงแรงจูง
ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ซิ่งจ๋ามาก
<laughs> อ๋อ มีเปลี่ยนหัวเทียนด้วยเป็นอิริเดียมนะฮะ เนี่ย
ใช่ครับเป็น Iridium Max นะครับใช่มานานละ
อ๋อประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณพันพันปลายๆนะครับประมาณพันแปดพันเก้าครับ
อ๋อ ครับ อันนี้ remap มาได้ประมาณกี่ม้ารู้ไหม
อืมอ่ะคันนี้จูนจูนถนนครับจูนเป็นถนนใช่ใช่
อ๋อจูนถนนเนาะ ไม่ได้ ไม่ได้วัด dyno เนาะ ไม่ได้ขึ้น dyno
ใช่ใช่เพราะเอาให้วิ่งดีขึ้น
โอ้ แต่เปลี่ยนแคมนี่ก็น่าจะขึ้นเยอะอยู่นะ
ก็โอเคนะน่าจะมาอยู่ครับ <laughs>
น่าจะสิบกว่า <laughs> น่าจะขึ้นอีกสิบกว่าเลยครับ
ใช่
สิบเกือบยี่สิบเลย โอเคครับผม อ๋อ รวมๆก็ประมาณนี้นะครับผม
ใช่ครับทั้งคันประมาณนี้
แล้วเดี๋ยวให้น้องบ๊วยพาออกไปวิ่งหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับ
ครับเดี๋ยววิ่งบนสักนิดนึงเนาะ
โอ้โห
ครับครับผม
ได้ครับ
เจอกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราออกไปลองนั่ง Civic Civic FD กันนะครับผม มีแคมของอิสระนะครับ แล้วก็มี remap ลองไปดูกันครับว่า feeling การใช้งานเป็นยังไงนะครับผม ตอบสนองดีหรือเปล่านะครับ เรือนไมล์นี่ราคาประมาณเท่าไหร่ฮะ
อืมเรือนไม้ค่าทำมันสามพันห้าครับประมาณนั้นสามพันห้าแต่แต่จำไม่ได้ว่าได้จอแอร์ด้วยหรือเปล่าประมาณเนี้ยครับประมาณสามพันห้า
อืม ครับ อ๋อ Feeling ช่วงล่าง มีเด้งๆหน่อยนิดนึง
นิดนึงนะใช่
มีเด้งอ่า แต่นุ่มเดี๋ยวนุ่มนะ
ใช่เพราะเพราะผมปรับผมปรับแข็งขึ้นมาหน่อยยางหลังมันใหญ่ยางหลังมันใหญ่ไปหน่อย
อืม อ๋อ
ใช่ ยางหลังใส่ผิดสเปคไปนิดนึงครับ
ครับ โช้คนี่เป็นของอะไรนะครับ
อาร์ เอส อาร์ เอส ไอ ครับ
อ๋อ ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ประมาณอ่าประมาณ ถ้าถ้าเบิกใหม่แพงอะผมได้มือสองมาประมาณประมาณสองหมื่นประมาณนั้น
อ๋อ โอ้ นี่มือสองเลย
ใช่ใช่ได้มือสองมาเบิกใหม่ไม่ไหวนะ
<laughs> นี่ราคามือสองนะครับ สองหมื่น
ใช่เพราะถ้าถ้าเบิกใหม่มันประมาณหกหมื่นนะครับถ้าจำไม่ผิดใช่ประมาณนั้น
เบิกใหม่ ครับ โอ้โห โอ้โห เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ โอ้โห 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 เทคเปิด เทคเปิด เทคเปิดโลกเปลี่ยน
สั้นๆนะครับ
อืม เดี๋ยวให้ดูรอบ ให้ดูรอบ ไม่หล่อหล่อ หล่ออะไม่หล่อมาก โอ้ดีเลยเนี่ย ขึ้นเนินอะไรเนี่ย นุ่มอยู่นะ
ใช่มันมันไม่มันก็ไม่ได้ว่ากระด้างขนาดแต่เพราะว่าถนนเส้นนี้มันไม่ค่อยดีเนาะแต่ถ้าเกิดว่าถนนเรียบๆอะไรเนี่ยโอเคนิ่มนิ่มเลย
หนึบหนึบ ครับ ใช่ ถือว่าโอเคนะสำหรับผมนะ
ใช่ใช่
อันนี้ได้เปลี่ยนคลัตช์ด้วยไหมฮะ
ไม่ครับเป็นเกียร์ออโต้เป็นเดิมหมดเลยครับ
โอ้โหโอ้โหขยะ ขยะ อันตรายเว้ย
<laughs>
แหม ทิ้งขยะไว้หลังกระบะนี่อันตรายนะครับ โอ้โห
หลังอาจจะขูด
มีขูดนิดนึงเนาะ
นิดนึงใช่เพราะว่ายางหลังมันใหญ่ยางหลังมัน
อืม
สองสามห้าสี่ห้าสิบเจ็ดนะพี่ไซส์มันใหญ่ไปหน่อย
ครับ ตอนจำก็มีขูดนิดหน่อย
ใช่เพราะ
แต่ถือว่าโอเคแหละปกติรถซิ่งเนาะ
ใช่ เพราะว่าเพราะส่วนใหญ่ผมขับคนเดียวมันก็จะไม่ค่อยติดเท่าไหร่ได้นั่งสามคน
อ๋อนี่เรานั่งกันสามคนนะครับ
มีบ้าง
นั่งกันสามคน คันนี้ โอ้โห โอ้โห เร็วใช้ได้
บ้าง
เร็วใช้ได้เลยอ่ะ
โอเคสเต็ปบ้านๆเนาะไม่
เออ อืม
ไม่ได้ทำสิ่งจัง
อารมณ์แบบ ผมนึกว่าเทอร์โบ เออ นึกว่าแบบนี่เลยอ่ะ นึกว่าออโต้เทอร์โบเลยอ่ะ <laughs> จริงจริง มันเครื่อง หนึ่งจุดแปด ด้วยเนาะ
ใช่ครับพันแปด
เออ เปลี่ยนแค่เคียร์ เปลี่ยนแค่แคมนะครับผม
ใช่
ของอิสระ เดี๋ยวพี่ออสผมไปเปลี่ยน อยากได้แคมอิสระเหมือนกัน
<laughs>
รอลองงบลองงบก่อน ขาดแคมอย่างเดียว จะเต็มละสเต็ปเอ ครับสำหรับ Civic FD คันนี้นะครับ แล้วก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวมารอดูต่อไปว่า อี พี หน้านะครับ จะเป็นรถรุ่นอะไรนะครับทำอะไรบ้างนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ ขอบคุณครับ
ก่อนคลิปจะจบ เราฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามรับชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ